มาสู่เมืองมนุษย์ ความสวยงามของ องค์จักรพรรดิแห่งมังกร ลูกชัยมงคลมีโอกาสทำการแสดงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ณ บริเวณ การเทิดพระเกียรติ องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่วงเวียนใหญ่ สิ่งที่เป็นมหามงคล ณ บริเวณแห่งนี้ พี่น้องชาวอำเภอเมืองพล ในขณะที่ เสด็จมาหารู้ไหมว่า เจ้าพญามังกรตัวนี้มันของแก่ ด้วยพลังแห่งอำนาจบารมีปึงขององค์ป้า จึงได้กำเนิด พระมังกรน้อยออกมาตบมือ โอ้โห
นั่นไงมังกรน้อย
นี่แห่งมังกรน้อยล่าเริง ตัวเองมีพลังอำนาจ
น่ารักจังระวัง
และวาสนา เทพแห่งมังกรน้อยเจ้าอย่าไปไกลนะลูก
เฮ้ยมังกรน้อย